ซ้ายงขะนี่ยังเดียวนี่ยังก่อนซีไอ้ปากงองนั่นน่ะโอ้ยเนาะน้องเป็นอยังเป็นได้เท่าเดาครับฮ่าโอ้ยภาษาเดาพูดได้กับเดาได้ตัวยลำเป็นบอลำได้บอหนิได้ครับได้อยู่ล่องได้บอได้ครับทะนัดทางใดเดาครับเดามันนายใช่เนาะเนาะถ้าล่องไปก็สิบว่าเดาทางไปสิลูกเออว่ากูมาคิดเนี่ยแต่าก็ยังค่อยเฮน้ำทางได้บระเดี๋เอาอัน เดาเดาสิเดาเพลยงใดเท่ามาเนี่ยเอายังเอาไม่ห่างเลยครับไม่ด้เจาะเจาะโอ้เอาพอดีผัวเมียตายละให้ให้อ้ายมันร้องกันแล้วกันเอาท่อนเจาะก็ได้กันเอาลองเบื้องหนูสิเดาได้แท้บ่าว่าเอาลองลองลองทดสอบเบิ่งเอ้าเอาพร้อมติงนี่ลองเบื้งโน้นละสามสองหนึ่งป้ายเอาเจาะเอาเจาะเอาเจาะเจาะเจาะเอ้าเอาเจาะเอาเจาะ ล้ำลาล้ำ <c oughs> ล้ำ <c oughs> ไม่ยอมแพ้เขา <c oughs> ล้ำ